สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เราเจอต้นขนุนด่างนะคะ คือเจอบ่อยแล้วค่ะ เจอแบบว่าขับรถผ่านก็เจอประจำเนาะ เราก็ไม่แน่ใจอะว่าเขาใช่ต้นอะไร ขับรถผ่านบ่อยมากเลย ว่าจะแวะถ่ายรูปไม่ได้แวะสักที วันนี้มีโอกาสได้แวะนะคะ โอ้โห ด่างสวยมากเลยค่ะ อันนี้แบบ ขนุนด่างแท้เลยนะคะเนี่ย ด่างแท้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิ นี่คือด่างแท้นะคะ ไม่ใช่ด่างเทียม สวยมากเลยค่ะ นี่ ใบหยักด้วยนะ แบบใบก็แปลกอ่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดความแปลก ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอจริง คนเขามอง <laughs> อยู่ข้างถนนนะ เราจะมาขอไอ้ ต้นขนุนต้นนี้ได้ยังไงเนาะเนี่ย ดูสิ อยากได้อ่ะ เขาจะขายให้เราไหมอ่ะ ต้นขนุนจริงนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิ ดูสิคะ อันนี้ก็เขียวปกตินะ แต่ใบเขาเป็นหยักแบบนี้อ่ะ ใช่ต้นขนุนไหม คิดว่าใช่แหละ นี่ ใช่ต้นขนุนไหมอ่ะ แต่มันน่าจะใช่นะ แต่มันก็ดูแปลกๆ แต่มันก็เป็นต้นขนุนแหละเนาะ ใบด่างมากเลยค่ะทุกคน ขนุนใบด่าง เนี่ย ฉันเหมือนคนบ้าเลย <laughs> ลงมาข้างทางแล้วก็มาถ่ายรูปต้นขนุน <laughs> มันใบมันสวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยจริงๆอ่ะ ดูสิคะทุกคนค่ะ อันนี้ด่างแท้นะคะ ไม่ใช่ของเราทำเองนะ เพราะว่าเราขับรถผ่านแล้วเราเห็นบ่อยมากเลย ก็จะแวะลงมาถ่ายอ่ะ ก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่กล้า พอลงมาดูจริงๆ โอ้ มันด่างจริงนะคะทุกคนค่ะ สุดยอดความด่างเลย ดูสิ ด่างจริงๆ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ทำเอง ความแปลก อ๋อ อุ๊ย เราทำใบเขาฉีก <laughs> ขนุนแหละเนาะ ดูสิ มียางด้วยอ่ะ ขอซื้อเขา เขาจะขายไหมเนี่ย มันแปลกอะค่ะ ทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะ ไม่ได้สวยเล่นๆ หรือเราจะรอเขามีลูกแล้วเราจะเอาลูกเขา <laughs> แล้วเราจะเอาลูกเขาแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้าน <laughs> ขนุนด่างนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ด่างจริงๆนะ อันนี้ต้นมะละกอเลยดิ ออกดอกไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย คนเขาก็มองเรา <laughs> อายเขาก็อายไหมเนี่ย ดูดิ อยู่ข้างถนนนะคะ ทุกคนค่ะ ดูดิ รถก็ผ่านไปผ่านมา เอ่ะ <chuckles> คนบ้า นี่ไง อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ต้นขนุนนะคะทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ต้นขนุน มันก็ด่างของมันเป็นธรรมชาติของมันเนาะอันนี้เนาะ แต่นั่นขนุนด่างจริงๆนะ ไม่เคยเจอ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอซื้อ เขานี่แหละ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ